อาการน้องแหนมนะครับ หลังจากที่ออกมาจากกรงนะครับโอ้ยดีใจ ดีใจขนาดนั้นเลยลูกฮะขึ้นมาเยี่ยมแหนมแหนมดีใจ โอ้ยแล้วอยู่ในกรงนะลูกนะ กลัว หมาตัวอื่น โอ้ยดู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 โอ้ดีใจดีใจรู้แล้วโอ้ ได้ไหมลูก ดีใจขนาด ดีใจขนาดแหนมใส่แหนมแหนมใส่ โอ้ยดีใจพ่อมาเดี๋ยวพ่อเอาข้าวให้กินนะ โอ้ยเนี่ยแป๊บเดียวกี่กิโลเนี่ย25ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่ เท่าไหร่นะแหนม แป๊บเดียวเองอุ้ยดูตัวใหญ่ขึ้นเยอะอุ้ยดีใจดีใจ ดีใจดีใจพ่อมาแล้วน่ะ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 โอ้ยลูกชายลูกชาย กรงของหนูแหละนะ ต้องอยู่ในกรงนะบางแก้วเดี๋ยวคนอื่นเข้ามา จะได้ชินนะโตๆมาเนี่ยคนอื่นเข้ามากัดเขาหมดนะ ต้องมีที่ของหนูนะมีห้องหนูนะเข้าใจไหมแหนม โอ้ยดีใจเดี๋ยวพ่อเอาข้าวให้กิน8ช้อนเลยแล้วมั้งเนาะ โอ้ย8ช้อนได้แล้วนะแหนมนะ